พูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการใส่เลขบัญชีใน Adsense ไม่ได้นะคะ ก็คืออย่างนี้นะคะ กิ๊กได้ผ่านกฎของ YouTube แล้วก็ได้พินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ากิ๊กก็ใส่รหัสพินไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันมันพอใส่รหัสพินไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้กิ๊กใส่รหัสพินได้พินนะคะ ช่วงที่ช่วงที่กฎใหม่ของ YouTube นะคะ มาพอดีนะคะ กิ๊กก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่า ทีนี้กิ๊กก็เข้าไปใส่เลขบัญชีธนาคารไม่ได้นะคะ เพื่อจะทำการรับเงินของ Google Adsense นะคะ แล้วก็เกิดปัญหาที่แบบว่ามันเหมือนเขาบอกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ตอนนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบให้ใส่ภายหลังอะไรอย่างนี้เนาะที่มันขึ้นมานะคะ ทีนี้กิ๊กได้ไปค้นดูคลิปแต่ละคลิปของคนที่เพิ่งผ่าเพิ่งได้พินแล้วก็ใส่เลขบัญชีนะคะ กิ๊กก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ที่คนไหนที่เป็นเหมือนกิ๊กนะคะ ที่ว่าทำไมใส่เลขบัญชีไม่ได้นะคะ คือใน Google Adsense ของเรานะคะ มันจะมีตรงที่มันจะเขียนว่าให้ครบเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ของของเงินจำจำนวนเหรียญนะคะ ว่าให้ครบเท่าไหร่ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ที่กิ๊กไปดูนะคะ ในคลิปของประมาณสองเดือนที่ผ่านมานะคะ คนที่เขาใส่ใส่เลขบัญชีไปอะไรไปนะคะ เขาบอกกิ๊กเขาบอกว่าเขาพูดในคลิปนะคะว่าให้มีจำนวนเหรียญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถใส่เลขบัญชีได้นะคะ ก็กิ๊กก็งมตั้งนานนะคะทุกคน แล้วก็พอกิ๊กได้เข้าไปศึกษาในคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆที่ว่าใส่เลขบัญชีไม่ได้นะคะ เพราะอะไรที่ว่ามันใส่เลขบัญชีไม่ได้นะคะ ให้ทุกคนฟัง ทีนี้ แต่ตอนนี้นะคะกิ๊กของกิ๊กนะคะ Google Adsense ของกิ๊กก็ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่เลขบัญชีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจำนวนเหรียญของกิ๊กมีอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กิ๊กก็เลยเอ่ออยากจะสอบถามผ่านคลิปของกิ๊กนะคะสำหรับคนไหนที่ใส่เลขบัญชีธนาคารได้แล้วนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ให้กิ๊กด้วยนะคะว่าใน Google Adsense ของแต่ละคนน่ะมีจำนวนเหรียญกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ไม่ต้องบอกว่ามีเหรียญเท่าไหร่นะคะ แค่แค่อยากให้ คอมเมนต์คนไหนที่ผ่านกฎแล้วนะคะคอมเมนต์ให้ เอ่อ ให้กิ๊กหน่อยนะคะว่าเอ่อได้เหรียญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือยังถึงใส่ถึงใส่เอ่อเลขบัญชีได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กได้ไปเอ่อ ไปดูมานะคะที่เขาบอกว่าที่จะใส่เลขบัญชีได้ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กิ๊กก็จะรอให้ทุกให้เหรียญของกิ๊กนะคะครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกิ๊กถึงจะมาทำคลิปแชร์ ว่าใส่เลขบัญชีได้หรือยังอีกครั้งนะคะตอนนี้กิ๊กได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะกิ๊กก็ต้อง ฝาก คนที่ผ่านกฎแล้วก็สร้างรายได้ได้แล้วใส่เลขบัญชีได้แล้วนะคะฝากดูให้หน่อยนะคะว่า เหรียญของทุกคนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะถึงใส่เลขบัญชีได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะกิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ